ปุ้ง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  เห็นไหมเห็นคนเขาจะกินหนูไหม บีบีซื้อทุเรียนมาให้กระโดดใส่ทุเรียนเลย กินซะแบบแม่นั่งน้ำลายไหล ไม่กล้าแย่งกิน ถ้าแย่งหนูกินแม่ก็ต้องซื้อมาให้หนูใหม่เปลืองตังค์อีก ไม่กินก็ได้ เนาะ กุ้ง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  อ่ะขอ มายังมายัง มายังอ่ะ